บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เจ้าของฉายา ตบโหดเหมือนโกรธใครมา เพราะเธอนั้นตบโหดจริง ดุดันไม่เกรงใจใคร และยังเป็นเจ้าของสถิติความแรงบอล 94.02 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักเส้นทางลูกยางตัวตบตรงข้ามหัวเสาอย่างบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ สำหรับน้องบีมนั้นเกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2541 เธอเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ ตำแหน่งที่เล่นตัวตบตรงข้ามหัวเสา สโมสรปัจจุบันคือสโมสรคุโรเบะ อควาเฟรี่ ของวีลีก เป็นสโมสรวอลเลย์บอลในประเทศญี่ปุ่น เธอนั้นได้เป็นคนไทยคนแรกในสโมสรนี้เลย และถือว่าเป็นการลงแข่งลีกอาชีพต่างประเทศครั้งที่ 2 ของเธอ เธอเคยลงเล่นในสโมสรบันดงแบงก์ BJB เมื่อปี 2018 เป็นลีกอาชีพที่ประเทศอินโดนีเซีย บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ เล่นวอลเลย์บอลในตำแหน่งตบตรงข้ามหัวเสา และมีฝีมือโหดจนได้รับฉายา ตบโหดเหมือนโกรธใครมาสำหรับเส้นทางวอลเลย์บอลหญิงของบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ เกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2541 เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ เริ่มเล่นกีฬาวอลเลย์บอลตอนป.2 ที่ลานกว้างของโรงเรียนบ้านหนองแขม อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ บีมพิมพิชยาเห็นรุ่นพี่ที่เป็นญาติกัน เป็นนักวอลเลย์บอล และรู้สึกว่าดูเท่อยากเล่นบ้าง จึงเริ่มหัดฝึกซ้อมวอลเลย์บอลตั้งแต่นั้นมา ก่อนจะเริ่มลงสนามรายการวอลเลย์บอลวิทยุการบิน รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี คว้าแชมป์วอลเลย์บอลนักเรียนระดับประเทศ เมื่อปี 2553 มาครองได้สำเร็จ จากนั้นหลายโรงเรียนมัธยมเริ่มสนใจในตัวของเธอ อยากดึงให้เธอเข้ามาเรียน ก่อนที่เธอจะตัดสินใจมาเรียนในโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 จังหวัดนนทบุรี และมีสโมสรอาชีพในลีกรองรับ ภายใต้การดูแลของโค้ชธนกฤต อินเกลี้ยง ที่สอนเธอฝึกซ้อมและพัฒนาศักยภาพอยู่เสมอ ไม่นาน บีมก็ทำผลงานระดับเยาวชนให้กับโรงเรียนมาตลอด จนได้เซ็นสัญญาเป็นนักกีฬาอาชีพ กับสโมสร 3BB นครนนท์ในวัยเพียง 16 ปี และได้เป็นตัวแทนแข่งวอลเลย์บอลยุวชนหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2014 ในรุ่นเยาวชน U17 ที่นครศรีธรรมราช สร้างผลงานให้กับทีมโรงเรียนและลีกอาชีพอย่างต่อเนื่องไม่มีแผ่ว อย่างไรก็ตาม บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ ก็ถือเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงที่เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทย และหวังว่าจะมีฟอร์มการเล่นที่ตบโหดเหมือนโกรธใครมา มีการพัฒนาตนเอง และสามารถเป็นกำลังใจให้กับบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ได้ในศึกเอเชียนเกมส์ 2023 แล้วมาลุ้นกันว่าทัพลูกยางสาวไทยจะคว้าแชมป์มาครองได้หรือไม่